สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจ๋าพาทุกคนมาอยู่ข้างๆเครื่อง Homogenizer นะคะ หรือเครื่องผสมของ Booster Eve กระปุกนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะเขาจะมีความสามารถพิเศษนะคะ เขาสามารถนำพาสารสกัดทุกตัวเนี่ยที่เราอัดแน่นไปไม่ว่าจะเยอะยังไงก็ตามเนี่ยหลอมรวมกันกลายเป็นเนื้อเดียวได้ โดยที่ไม่มีฟองอากาศเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งข้อดีของมันนะคะ นั่นก็คือการที่ทำให้เนื้อครีมเนี่ยแทบจะไม่มีเชื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีฟองอากาศ เพราะส่วนใหญ่แล้วเชื้อพวกนี้นะคะ จะสอดแทรกตัวเข้ามากับฟองอากาศนั่นเอง ซึ่งการที่เรามีเครื่องผสมที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อครีมของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีตามไปด้วยนั่นเองค่ะ คุณเห็นไหมว่าเนื้อครีมนะคะ ซึ่งเราผสมเยอะมาก แต่เนื้อครีมของเราไม่มีฟองอากาศเลยค่ะคุณจ๋าบอกเลยนะว่าไม่มีที่ไหนนะคะ ที่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเครื่องผสมหรือว่ามาดูเนื้อครีมได้แบบใกล้ชิดแบบนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ที่เราทำได้ค่ะ เพราะว่าแบรนด์อีฟของเราเนี่ยเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งได้มาตรฐาน ASEAN GMP ด้วยนะคะ เรามีระบบการควบคุมการผลิตทุกอย่างแบบมีขั้นตอนแล้วก็แบบมีระบบค่ะ ซึ่งรับรองค่ะว่าระบบแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ครีมเนี่ยของเรามีมาตรฐานสะอาดและปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยนะคะ และดูกระปุกนี้เราได้ส่งตรวจสอบด้วยนะคะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมคะโลโก้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวยืนยันเลยนะคะ ว่าเราได้ส่งตรวจผลการระคายเคืองจากแพทยสภาผิวหนังแล้วนะคะ ว่ามันเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะ ที่บอกว่าอยากผิวขาวกระจ่างใสมีปัญหารักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้านง่ามขาง่ามก้นดำนะคะ อยากผิวขาวสวยเนียนทั้งตัวเนี่ยก็สามารถใช้บูสเตอร์กระปุกนี้ได้เลยนะคะจ๋าการันตีได้เลยค่ะว่าไม่มีสารอันตรายแน่นอน ถ้าไม่มั่นใจส่งตรวจได้เลยค่ะ ถ้าพบว่ามีสารอันตรายจ๋ายินดีคืนเงินให้คนละ 1 ล้านบาทไปเลย กระปุกละ 390 บาท ใครที่สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วโลกเลยค่ะ